เอาแบบประมาณใดน้องละเป็นผู้ที่สิมาเป็นคู่ชีวิตของเจ้าตอนนี้
สามสี่สิบ
ประมาณสามสี่สามสิบหรือว่าสี่สิบขึ้นเมื่อเนาะ
โดย
หรือว่าห้าสิบลงมา
โดย
คือซุมื้อนี่ก็ยังขอกินอยู่บ่ข้าวไหนล่ะ
ขอกินหาหน่อไม้ไปขายมาซื้อข้าวกินคอย
อืมเพิ่นบ่ได้ตบได้ตีบ่ลูก
ตี
หึ
เวลาขอเงินกะมีเงินให้เพิ่นกะให้เตะตี
โอ้เพิ่นอยากให้เพิ่นอยากเตะอยากตี
โดย
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบพ่อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะก็เดินทางมาหาสาวแม่ฮ้างน้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ ทางสาวไลก็ มาตามคำแนะนำ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้เห็นจากเคสของว่าเวียงพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ส่งคลิป จากของว่าเวียงมาให้ทางสาวไล่เบิ่งแม่พี่น้องเนาะแล้วเพิ่นก็แนะนำทางสาวไล่ให้มาหาน้องเพิ่นแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวไล่ก็ยังบ่เคยมาหาเพิ่นจักเทื่อก็สิลองมาหาเพิ่นก็เป็นมื้อนี้เนาะแม่พี่น้องเนาะเป็นจังใดก็ยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องราวชีวิตของเพิ่นดอกแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปรับไปชมหรือว่าไปถามเรื่องราวชีวิตของเพิ่นเลยเนาะว่าเป็นจังใดอยู่ตอนนี้ และอีกอย่างน้องเพิ่นก็นั่งรออยู่ห่มกกหมากตะกบนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเพิ่นก็เป็น สาวน้อยผู้ที่น่าสงสารผู้หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลย โดยเพิ่นก็นั่งรออยู่นี่แหละเนาะ อ่าสบายดีเด้อล่ะ โดยเนาะ อ่าพ่อแม่พี่น้องเลยเพิ่นก็ นั่งรออยู่ห่มกบกบก็คือ หลายคู่หลายคนมาถ่ายทำได้น้อยล่ะเนาะ
โดย
โดยเนาะอ่าให้น้องเพิ่นนิดไม้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย นิดไม้ให้เอื้อยก่อนลูก เดี๋ยวโอเคเนาะล่ะเนาะกะเมื่อกี้นี่มันฮ้อนแดดเนาะก็เลยย้ายมาห่มพี่พ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
โดยทั้งอีหล่ากินข้าวได้ล่ะ
กินแล้ว
ได้ยังกินมื้อนี้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ โอ้ได้กินข้าวกับแกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเลย ก็คือทั้งเอื้อยเนี่ยยังบ่ทันได้มาหาทั้งน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะ
โดย
โดยแล้วทั้งน้องชื่อหยังแน่ล่ะ
ชื่อน้องนิ้ง
น้องนิง
โดย
อายุได้จักปีได้ล่ะ
อายุสิบแปด
อายุสิบแปด
โดย
โอ้ยังน้อยอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย คืออายุสิบแปดนี่คือได้ยินข่าวยินข่าวว่า ทั้งน้องนี่ มีลูกมีผัวแล้วแม่นบ่
ลูกยังบ่มี
มีแต่ผัว
โดย
ตอนนี้ผัวอยู่ไสล่ะ
อยู่บ้านหนองเป็ดเป็นคนลาวเทิง
อยู่บ้านหนองเป็ด คนดาวเทิง
โดย
ตอนนี้อยู่ไสปะกันแล้วหรือว่าได
ปะกันแล้ว
ปะกันแล้ว อืมปะกันได้จากปีแล้วล่ะ
ได้ปีหนึ่ง
ในปีหนึ่งเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าแรกก็คือเจ้าเอาผัวนี่ตอนอายุจักปีล่ะ
อายุสิบหก ปะได้ปีหนึ่ง
เอาผัว
สิบเจ็ด สิบแปดสิเข้ามา
อายุ เท่าไหร่ คือเจ้านี่เอาผัวอายุสิบหกปี
โดย
ก็คืออยู่กันกับผัวนี่ได้ปีหนึ่ง
โดย
ตอนนี้ก็ได้หย่าห่างกันแล้ว
โดย
โดยแล้วก็ คือน้องตอนนี้ก็อายุสิบเจ็ด สิบปีสิบแปดปีย่างเขานี่เนาะ
โดย
โดยพ่อแม่พี่น้องเลย น้องเพิ่นก็ว่าอายุสิบแปดปีแต่ยังบ่ทันได้ถ้วนเนาะ
โดย
ก็คือหากำลังย่างเข้าพ่อแม่พี่น้องเลย โดยก็คือหลายคู่หลายคนก็มาถ่ายทำน้องแหละเนาะก็เกี่ยวเรื่อง
โดย
แม่ฮ้างเนาะแล้วก็เกี่ยวกับทางน้องนี่เปิดใจแน่แม่นบ่
โดย
ก็ตอนนี้น้องเปิดใจเต็มที่แล้วแม่นบ่
โดย
โอ้เปิดใจเต็มที่แบบพร้อมที่จะมีผู้มาดูแลเนาะ
โดย
โอ้โดยแล้วคือแบบเจ้าแบบมีผู้ดูแลนี่เจ้าสิเอาแบบประมาณใดน้องละเป็นผู้ที่สิมาเป็นคู่ชีวิตของเจ้าตอนนี้
สามสี่สิบ
ประมาณสามสี่สามสิบหรือว่าสี่สิบขึ้นเมื่อเนาะ
โดย
หรือว่าห้าสิบลงมา
โดย
โอ้กะเป็นยังคืออยากได้อายุสำนั้นน้องละ
เจ้าสิดูแลเราสิดีบ่ สิสร้างไปนำกันบ่
อืม
สิฮักแพงบ่
อืม อืม มาแล้วก็อยากได้คนที่อายุใหญ่กว่าเจ้าแน่
โดย
กับคนที่เอากันตะกี้อายุเพิ่นฉันน้อยๆบ่หรือว่าจั่งใด
อายุประมาณเดียวกัน
ประมาณเดียวกัน
โดย
ก็เลยแบบ คนมันซ้ำกันแล้วก็เลยแบบเฮาโอ้ร่มกันแบบการพูดกันจาเฮามันบ่ลงรอยกันเนาะ
โดย
ก็เลยได้ปะกัน
โดย
อืม คำว่าเอาอีกรุ่นนี้ก็อยากไล่คนที่อายุใหญ่แน่เนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยอ่ะอ่ะกระต้มขนมละเอ้ยมาค่ะ
ขอบใจเด้อ
โดยโดย เนาะก็มีแต่ คำสิหาคู่เนาะล่ะเนาะก็ต้อง แบบ มันก็มีอยู่เนาะ เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็แนะนำให้เอื้อยมาเนาะ
โดย
เพิ่นว่าเพิ่นมักเจ้าเนาะแล้วก็
โดย
เพิ่นมักเพิ่นอยากดูแลเจ้าแล้วก็พร้อมที่จะ ว่าอย่างแบบคือตอนนี้เจ้าก็ลำบากแม่นบ่
โดยลำบาก
เพิ่นก็อยากเอาเจ้าไปดูแลหรือว่าอยากไป อยู่นำไปสินะเจ้าสิไปบ่โอเคเนาะคำคือแบบเพิ่นมักเพิ่นฮักเจ้าเนาะเพิ่นให้เจ้าลงไปอยู่พุ่นน้ำเพิ่นเจ้าสิไปบ่
บ่ไป
เป็นหยังน้องล่ะ
ยังน้อยอยู่
ยังน้อย
โดย
โอ้ แบบยังน้อยก็มาไปกะ คำว่าสมมุติว่าเพิ่นฮักเพิ่นมักเนาะ กะมักได้เนาะล่ะเนาะ
โดยมักฮักได้รับได้
โอ้หากแต่ให้น้องไปอยู่น้ำเพิ่นพุ่น ก็คือทางน้องนี่ยังน้อยก็เลยบ่อยากไป
ยังน้อยยังไปบ่ได้
ยังไปบ่ได้ อืมโดยโดยพี่น้องเลย ก็ว่าแรกก็คำมักคำฮักก็ มักไล่เนาะแล้วก็
มักได้
อ่าเขา
ฮักได้
โดยโดย ความคุยเนาะล่ะเนาะ
คุยได้ โดย
อืมพี่น้องเลย แล้วก็คือชีวิตเจ้าอยู่ตอนนี้ได้ล่ะข้าวน้ำซ้ำปลาได้มีกินบ่
บ่มี
บ่มี
มื้อได้กินมื้อบ่ได้กิน
เอาเป็นจังไดน้องล่ะ
บ่มีข้าวกิน
ข้าวเบิดบ่
โดยข้าวเบิด
อืม โอ้ยข้าวเพิ่นก็เบิดกินพ่อแม่พี่น้องอีกอย่างค่ะ ปีนี้มันก็เป็นปีดำนาอยู่หากแต่ข้าวยังบ่ทันออกมากน้อยล่ะเนาะ
โดย
โอ้ให้หน้าตะกร้าเจ้าหลายอยู่บ่ล่ะ
บ่หลาย
บ่หลายปานใดเนาะ
โดย
ปีหนึงได้กี่สอบ
สิบสอบ ซาวสอบ
ประมาณซาว
โดย
ถือว่าหลายสุดป่ะฮะ
โดย ข้าวบ่งาม
ข้าวบ่งาม ปีนี้เจ้าเฮ็ดเด้
นากะโนนดินแห่
หน้านู่นนี่แฮ่
โดย
อ่า
ปุ๋ยก็บ่มีใส่
ปุ๋ยก็บ่มีใส่
โดย
ข้าวก็เลยบ่งาม
โดย
แต่ละปีก็เลยได้ซาวสอบ
โดย
อืม คือสมมุติว่าตอนนี้สมมุติว่าเจ้าได้ข้าวซาวสอบเนาะเจ้าไล่มาเนาะเจ้าได้มาแล้วนี่เจ้ากินเนาะแบบว่าสีมากินนี่แม่นบ่เพื่อฮอดยามดำนามันก็เบิดแล้วแม่นบ่
โดย เบิดไปยืมยืมกินขอกิน
เออ ยืมกินขอกิน
โดย
ไผไปขอแต่เทื่อ
เขาอีแม่ไปกับอีแม่
อ๋อเจ้าไปกับแม่
โดย
โอ้โดยโดยพี่น้องเลยเนาะก็แบบนี้เนาะน้องหลานเนาะก็คือท่านผู้ใหญ่คนหนึงเนาะเพิ่นอยากเพิ่นก็อยากให้เอื้อยมาถ่ายทำเนาะ
โดย
ก็เพิ่นสงสารแม่ตาเนี่ยเนาะ
โดย
แม่อีกอย่างก็ทางน้องเพิ่นนี่ก็ออกมาหลายๆคลิปเนาะล่ะเนาะ
โดย
ที่ว่าทางน้องเพิ่นนี่บ่มีกินแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวน้ำซ้ำปลาก็ขาดเขินน้อยล่ะเนาะ
โดย
โดยเดี๋ยวนี้ก็คือทางเจ้านี่เนาะแบบว่าว่าเปิดใจเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็คือเปิดนี่เปิดรับคุยหรือว่าเปิดคุยได้แล้วก็
คุยได้ลมได้
สิเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งไหนก็แล้วแต่เนาะ
โดย
ขอแต่ให้ฮักหรือว่าจริงใจเนาะ
โดยฮักครอบครัวจริงใจบ่ติทุกข์ติยาก
อืมก็ว่ามักฮักน้องนี่มักด้วยใจบ่ต้องติว่าทุกข์บ่ต้องติว่ายาก
โดย
ก็คือคนผู้เก่าน่ะเพิ่นติเจ้าบ่
ติ
เพิ่นติ
ติทุกข์ยากข้าวน้ำกินก็บ่กุ้ม
โอ้เพิ่นติว่าเจ้าทุกข์เจ้ายาก
โดย
อืมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็คือเว้าแหละเนาะมาหาน้องครั้งแรกก็เห็นน้องเว้านี่ก็อุกใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือซุมื้อนี่ก็ยังขอกินอยู่บ่ข้าวไหนล่ะ
ขอกินหาหน่อไม้ไปขายมาซื้อข้าวกินขอข้าวกิน
อืมคือว่าบางสองสามมื้อขึ้นนางกับแม่ไปขายหน่อไม้บ่
โดย ขายหน่อไม้
อื มแม่ขายมาแล้วแม่เอาเงินไปเฮ็ดหยังล่ะ
ไปซื้อข้าว
ไปซื้อข้าว
โดย
อ่าไปซื้อข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วคือทางเจ้านี่เฮ็ดหยังแบบทางเจ้านี่ก็แบบคิดอยากไปทำงานทำการอยู่บ่
อยากไปแต่บ่มีเงินเฮ็ดบัตร
บ่มีเงินเฮ็ดบัตร
โดย
อืมคือสมมุติว่าเพิ่นเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังให้แหละคำว่ามีงานมีหยังก็อยากไปเฮ็ดบ่ล่ะ
โดย
อืมบ่มีเงินเฮ็ดบัตรพ่อแม่พี่น้องน้องเพิ่นก็อยากไปหาเงินหาคำหากแต่น้องเพิ่นนี่ก็บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเนาะ
เงินซื้ออยู่ซื้อกินก็บ่มี
เงินซื้ออยู่ซื้อกินก็บ่มี
โดย
อ่ามาแล้วก็บ่มีทุกอย่างนะเนาะล่ะเนาะ
โดย
ทั้งเฮือนทั้งซ่านนี่ซะล่ะ
เรือนก็หลังน้อยๆ
เฮือนก็หลังน้อยๆ
เวลาฝนตกก็อยู่บ่ได้มันรั่ว
มันรั่วตอนนี้นี่คือตอนที่เจ้าอยู่ตรงนี้เจ้าอยู่นาแม่นบ่
โดย
อืมอยู่นาคือเจ้านี่บ่ได้เข้าบ้านบ่ซะล่ะ
เข้าเที่ยวไปไปมามา
เที่ยวไปไปมาๆเนาะ
โดย
โอ้ เมื่อแรกกับเจ้านี่เที่ยวเมื่อเที่ยวมาเนาะ
โดย
ก็ตอนตอนแรกได้เมื่อเฮือน
โดยได้เมือเรือน
อืมเอาเมื่อแล้วเจ้านอนกับไผซะล่ะ
นอนผู้เดียว
นอนผู้เดียว
โดย
เอาบ่ย้านบ่ล่ะ
ย้านอยู่
ย้านอยู่
<laughs>
<laughs> โดยก็ย้านแหละจังอยากหาคู่เนาะนางเนาะ
โดย
อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคำมีผู้มักผู้ฮักเนาะล่ะเนาะก็อยากให้มักน้องนิงนี่แบบจริงใจเนาะล่ะเนาะ
โดย
บ่ให้ตั๋วบ่ให้ต้มเนาะ
โดย
ว่าน้องเพิ่นก็อายุยังน้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นคนซื่อๆตาใสๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถ้าผู้ใดสงสารหรือว่าอยากช่วยเนาะอุปสรรคคำสู้ทางน้องนิงเนาะก็ช่วยได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะทางเพิ่นก็ขาดเขินทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเนาะแม้กระทั่งว่าแบบหาเงินซื้อข้าวกินนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิ่งทำสิ่งที่ลำบากที่สุดก็คือบ่มีข้าวกินเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
อืมคนเฮานี่ถ้าได้กินข้าวอาจจะมีแบบมีแฮงสู้มีแฮงบึกแม่นบ่อันวิงวอนทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะถ้าอยากช่วยเหลือเนาะเพิ่นก็เป็นทั้งแม่ฮ้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ใหญ่เนาะแม่ฮ้างน้อยเนาะล่ะเนาะ
โดย โดย
ยังบ่ทันได้มีลูกจักคนบ่
ยังบ่มี
ยังบ่มีเนาะ
โดย
อืมยังบ่ทันมีลูกเนาะแต่ว่าคือเอากับผัวนี่คือเอาได้ปีหนึ่งยังบ่ทันได้พร้อมที่จะมีลูกมีเต้าเนาะล่ะเนาะ
โดย
อืมก็เลยได้ปะกันไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นน้ำความบ่เข้าใจแล้วก็เป็นทั้งผัวเก่าเพิ่นนี่ก็ติว่าทางครอบครัวน้องทุกข์บ่มีกินเนาะ
โดย ทุกข์ยาก
เพิ่นก็เลยเออเพิ่นก็เลยได้ปะไปบัดนี้
โดย
อืมเนาะแล้วมื้อนี้ก็ตอนนั้นก็คือได้ยินทางเจ้าว่าว่าเมื่อบ้านย่าบ่
โดย เมือลองเบิ่ง
เมื่อหาเพิ่นลองเบิ่ง
โดย
แล้วทางปู่ย่ามักแฮฮักแพงเจ้าอยู่บ่
บ่ปานใดมา
เพิ่นก็ไล่มา
ติทุกข์ติยากปู่ย่า
อืมแล้วทางเฮือนเพิ่นน่ะมีอยู่บ่ซะ
มี
อืมเอาแล้วตอนที่เพิ่นมักฮักกับเจ้านี่เพิ่นบ่ได้ฮู้บ่ว่าเจ้าทุกข์
รู้ ทีแรกก็รู้ อยู่โดนไปเพิ่นติทุกข์ติยาก
ตอนครั้งแรกเพิ่นก็ฮู้อยู่
โดย
หักแต่มัก
โดย
โอ้พอมักกันไปอยู่กันเหิงแล้วบ่มีอยู่มีกินน่ะติต่างๆนานา
โดย
อืมเพิ่นบ่ได้ตบได้ตีบ่ลูก
ตี
หึ
เวลาขอเงินก็มีเงินให้เพิ่นก็ร้าย เตะตี
โอ้เพิ่นอยากให้เพิ่นอยากเตะอยากตี
โดย
หากแต่เพิ่นบ่ได้ตีบ่หรือว่าจั่งใด
ตี
ตีคือกัน
โดย
โอ้ว่าแล้วก็คนผู้เก่าของเจ้าก็คือสิเป็นคนผู้ร้ายเนาะล่ะเนาะ
โดย
เป็นคนใจร้อนบ่
คนใจร้อน ติดยา
อืม
เล่นการพนัน
เพิ่นติดยาดิ่งการพนัน
โดย
ขอเงินนำน้องบ่ได้ก็คือให้แล้วก็ตบตีเนาะ
โดย
เจ้าก็บ่มีเงินให้เพิ่น
บ่มีเงินให้
อ๋อบ่มีเงินให้แล้วเพิ่นก็เลยตีทุกข์ตียากเพิ่นก็เลยได้ปะ
โดย
อืมเนาะ อันนี้ก็คือเป็นไร่นาตะกร้าเจ้าเองไว้ละทางหลังเจ้านั่งนี่
โดยแม่น
โอ้
ไร่นาตะกร้าก็บ่กว้าง
มามา มาแรกก็มันเป็นหน้านุ่นเฮเนาะแม่พี่น้องไอ้พุ่นน่ะหน้าน้องมันก็มีอยู่หากแต่มันก็เป็นหน้านุ่นเฮแบบเข่าก็แบบบ่ได้หลายเนาะนางเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่าอย่างกับปีนี้น้องเพิ่นก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยติล่ะ
บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่เพราะว่าบ่มีเงินซื้อเนาะ
โดย
โดยโดยเพราะว่าบ่มีเงินซื้อเนาะค่ะว่าคือเจ้าเปิดใจคือแบบว่าเจ้าเปิดใจมักฮักตอนนี้นั่นเจ้าเปิดแท้เนาะล่ะเนาะ
โดย
บ่ได้ตัวเพิ่นบ่ลูก
บ่ได้ตั๋ว
ขอแต่มีผู้มักเนาะ
ขอแต่มีผู้ฮักผู้มัก
อ๋อ โดยโดยคำคือเว้านั่นเนาะคำว่าอยากไปพังทอกพังไทยหรือว่าอยากไปอยู่นำเพิ่นนี่ก็คือทางน้องนี่ก็ขอโทษขออภัยเนาะล่ะเนาะ
ขอโทษขออภัย
เพราะว่าน้องไปบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังเพิ่นยังน้อยถ้าว่ามักฮักก็ถ้ามักฮักด้วยใจเนาะก็อยากให้ขึ้นมาเบิ่งหรือว่ามาชมเบิ่งเนาะล่ะเนาะ
โดย ขึ้นมาเบิ่งได้
ก็ครอบครัวน้องเป็นแบบใดแบบใดเนาะ
โดย
ยันแบบเอาน้องไปแล้วยันตินู่นตินี่เนาะล่ะเนาะเพราะว่า
โดยติทุกข์ติยาก
โดยนั่นแหละก็คือน้องว่าเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมน่ะคือทางน้องนี่แน่ใจแล้วว่าที่ว่าบ่ไปอยู่พุ่นดะ
แน่ใจ
แน่ใจเนาะ
โดย ยังน้อยไปบ่ได้
ไปบ่ได้
พ่อแม่ก็ทุกข์ยากบ่มีผู้อยู่นำ
อืมบ่ได้ก็ยังคิดนำพ่อนำแม่อยู่เนาะ
โดย
โอ้คำเจ้าไปก็คือว่าย้านพ่อแม่ลำบาก
โดย
เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยตอนนี้เด้เจ้ามีเงินติดตัวเท่าไรตอนนี้ล่ะ
บ่มี
บ่มี
โดย
บ่มีเลยบ่ลูก
บ่มี
อยู่ตัวผู้เดียวก็บ่มีเงินอีก
อยู่โตผู้เดียวบ่มีเงิน บ่ได้ไปหา
อืม บ่ได้ไปหาคือสมมุติว่าเจ้าไปหาแบบไปหาหน่อไม้กับแม่เจ้าต้องให้ขายแต่เทื่อละเท่าไหร่นะ
ได้แสนหนึ่ง
อืมเทื่อก็แสนหนึ่ง
โดย
แบบมีบ่ที่ว่าได้หลายกว่าหั้นหรือว่าน้อยกว่าหั้นมีบ่
บ่มี
สูงสุดก็มีแต่แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งห้าสิบ
โอ้ก็คือแสนหนึ่งถือว่าหลายที่สุดแล้วแม่นบ่
โดย
ห้าสิบนี่ถือว่าลดลงมาเนาะ
โดย
อืมแล้วเงินแสนหนึ่งซื้อหยังแหน่ไรน่ะ
ซื้อข้าว
ซื้อข้าวมาได้จักโลบัดนี้ลูก
ห้าโล
ห้าโล
สิบโลขึ้นไป
อืมห้าโลหรือสิบโลขึ้นไปเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าโลหนึ่งมันก็สิบปลายพันเนาะล่ะเนาะ
โดย
อืมเนาะโดยตอนนี้ก็เบิ่งเอื้อยสิเอาเงินให้น้องเด้อบ่หลายดอกเนาะก็น้ำจิตน้ำใจจากเอื้อยเล็กๆน้อยๆเด้อน้องหนิงเด้อ
โดย
พอได้ให้น้องซื้อหยังเกลือปลาแดกแป้งนัวแล้วล่ะเนาะ
โดย
โดยอะนะ
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
โดยโดยเนาะ ก็มีให้น้องซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัวหรือว่าซื้อของกินในครัวเรือนได้เนาะล่ะเนาะ
โดย
อืมเพราะว่าตอนนี้น้องก็ขาดเขินทุกอย่างทุกแนวให้พี่น้องเอ้ยนับตั้งแต่ข้าวหรือว่าเกลือปลาแดกแป้งนัวเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮาอยากเกลือแป้งนัวก็คำเฮาบ่มีเงินซื้อเพิ่นก็บ่ให้แม่นบ่อีหล่ะ
แม่น
อืมก็มีแต่ทางน้องเพิ่นดิ้นรนหากับแม่แม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นจังไดก็มีแต่ให้สู้ๆเลยล่ะเด้อ
โดย
เป็นจังไดก็บ่ให้ท้อเนาะ
โดย
ได้คนก็มาให้กำลังใจทางน้องหนิงเพิ่นแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่แม่นว่าอิหยังเพิ่นก็บ่แม่นว่าสิมีแบบโตผู้เดียวเนาะ
โดย
เพิ่นก็มีภาระทั้งแม่ทั้งพ่อเนาะแล้วก็
ทั้งแม่ทั้งพ่อ
โดยอีกอย่างก็มีแต่ว่าซอยด้วยใจเนาะ
โดย
ความมักความฮักคือกัน
โดย ความมักความฮักก็คุยได้รับได้
ฮักได้เนาะหากแต่ว่าถ้าจะให้คุยก็คุยได้ถ้าจะฮักก็ฮักได้เนาะ
โดย ให้ไปอยู่นำ
ฮัก ฮับ
ไปบ่ได้
ให้ไปอยู่นำน่ะไปบ่ได้
ขอโทษขออภัยหลายๆ
โดยขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะน้องก็ขอโทษขออภัยเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะถ้าคนใดมักฮักน้องหนิงเนาะก็อยากให้ขึ้นมาหรือว่าขึ้นมาเบิ่งมาชมอยู่ฝั่งลาวพี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเลยถ้าจะให้น้องข้ามไปน้องขอโทษขออภัยเนาะน้องเพิ่นก็ยังน้อยได้อีกอย่างเพิ่นก็ยังบ่อยากปะพ่อปะแม่พ่อแม่พี่น้องเลยเพิ่นก็ยังบ่เคยห่างจากพ่อจากแม่เนาะ
โดย
โดยโดยป้าสั่งนั่งก็เอื้อยมาโอ้บ่ร่มน้ำแต่ก็มีแต่มาเป็นกำลังใจให้หรือว่าจังใดก็สู้ต่อไปเด้อน้องหนิงเด้อ
โดย
โดยจังนั้นเอื้อยก็สิเดินทางกลับก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
โดยสำบายดีน้องหนิงเด้อีโดยโดยโอเคแม่พี่น้องเนาะก็โอ้ลมกับทางน้องเพิ่นเนาะทางน้องเพิ่นว่าเปิดใจอยู่เนาะถ้าไผจะมักจะฮักก็มักฮักไล่แม่พี่น้องเนาะหากแต่อยากให้น้องไปอยู่นำหรือว่าให้ไปอยู่ทางพุ่นน้องเพิ่นก็ไปบ่ได้แม่พี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังน้อยแม่พี่น้องเนาะโดยถ้าแบบทางน้องเพิ่นไปจังใดบ่ได้จังนั้นนี่ก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยที่ว่าน้องเพิ่นเฮ็ดตามคำสั่งบ่ได้เนาะโดยเพราะว่าเฮาก็ตามความสมัครใจของน้องแล้วว่าน้องเพิ่นนี่มักฮักได้อยู่หรือว่าจะให้ไปอยู่ไกลพ่อไกลแม่เพิ่นก็ว่าไปบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยก็มีแต่หลายๆคนเนาะสิเป็นทั้งผู้ใหญ่หรือว่าเป็นทั้งผู้บ่าวก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเลยถ้ามักฮักน้องก็ให้มาเบิ่งหรือว่ามาเที่ยวมาชมอยู่ทางฝั่งลาวพี่เลยก็ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ว่าพ่อแม่พี่น้องเลยโดยโดยป้าตอนนี้ทั้งสาวไล่ก็จะได้เดินทางกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย
สบายด
เอฟ ซี กันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะโดยสาวไล่ก็ขอมกขอบใจรับชมคลิปของสาวไล่แต่ต้นจนจบแต่ก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยสาวไล่ก็กล่าวคำว่าสำบายดี